วันที่สองบนเกาะนะคะ เราจะพาไปที่ไปเที่ยวที่เอ่อ
ที่ไหน
จะไปแหลมเตยนะคะ
แหลมเตยแล้วไม่มีแหลมตาลหรอ
แหลมตาลไม่มีจ้า เพราะว่าชื่อนี้อาจจะไม่ไม่เป็นมงคลเขาก็เลยไม่เอา
อ๋อ มันเป็นของคู่กัน อ้าว
<laughs> เราจะไปที่อ่าวเตยแล้วก็แหลมเตยนะคะ นี่ดูวิวในรูปภาพนะคะ จะสวยแบบนี้ แล้วก็จะพาไปอ่าตรงนี้มีจุดชมวิวด้วย จุดชมวิว
ว่าไงเจ๊
ดูพระอาทิตย์ตก
เราดูแผนที่กันเสร็จแล้วเราก็ไปเช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ หลังจากที่เราได้มอเตอร์ไซค์แล้วเราก็เดินทางไปที่แหลมเตยกันเลยค่ะ
โอ้ตรงนี้เราจอดไหมนู่น
สวยอ่ะ
เออมันมีมันมีหมอเลยอะตรงนี้งามนะตรงนี้งาม สวยอ่ะ ไป ว้าว
เออเอ้ย
แสงเทียน
แสงเทียนลูกระนาดเยอะมาก นี่เราจะถึงยังคะ
อีกสามกิโลค่ะ อีกสามกิโลนะคะ เราจะถึงแหลมเตยนะคะ หาดแหลมเตย รถสองแถวเยอะนะคะ บนเกาะมีรถสองแถวเยอะมาก โอ้ ทางลงชันอีกแล้วเบาๆนะคะเพราะว่าข้างหน้ามีลูกระนาดอีก
โอ้ย เออ
อ๋อ
มาชัน ชัน ชันอีกแล้ว
โอ
ว้าว
้ ตรงนี้มีจุดชมทิวทัศน์เหรอ
สวยมาก
อ่า
จะถึงยังคะ
อีกหนึ่งกิโลค่ะ
อืม
โอ้ทางตรงนี้
ชันมา ก
ทางลงตรงนี้ชันมาก
โอ้ยแรงมาก
ทุกคน ตอนกลับมอเตอร์ไซค์เราจะจะสู้ไหวไหม
โอ้ย โอ้ย มันนะปาบุญจิน
เลี้ยวซ้ายข้างหน้า
โอ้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  เฮ้ย
ฮะ ไม่ให้ไปเหรอ แล้วเราจะไปไง
บอกอ๋อเขาบอกให้ไปทางนั้นนะถูกแล้ว
นั่นของโรงแรม
โอ้
โอ้ทางขึ้นตรงนี้ก็ชันมาก
ทั้งทางลงทางขึ้นเนาะ
ทางลงทางขึ้นเราต้องอัดเลยนะคะ แหม เราบรรทุกของหนักด้วย โอ้โห รถเราก็ไหวมากขึ้นไหวมาก โอ้ รถ
อื
อัดอัดเต็มที่เลย
ม อย่าเบรกอย่าเบรก
ห้ามเบรกห้ามเบรกห้ามเบรก นาทีนี้เบรกไม่ได้ถ้าเบรกแล้วแรงแรงรถจะไม่มีแรงดันขึ้นนะคะ อัดต้องอัดอย่างเดียวเลย โอ้โห
โอ้ยเออ
โอ้โห
โอ้ my god
สุดๆเลย เอ้ยเอ้ย
อึบเอ้ย
อ๋อ อ่าลงอีกรอบ ลงอีกรอบนะคะ
เออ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 
หมวกพี่จะปลิว นี่เนี่ยค่ะ โอ้ย
โอ้ย
โอ้
เออ
อีกสองร้อยเมตรเราจะถึง แหลมเตยนะคะ แล้วเราต้องเดินลงไปอีกเหรอ อ้าวคุณมาถึงแล้วไหนอะถึงไหน ที่ทำการอุทยานอ่าวปะการัง
ว้าถึงแล้ว
ว้า ว
หาที่ร่มเร็ว
หาที่ร่มก่อน
เหนื่อยไหมคะปะวุ้นจิ้น ปะวุ้นจิ้น
นี่เราอยู่ที่แหลมเตยแล้วนะคะ โอ้ขับซิ่งมอไซค์มาแบบอย่างหวาดเสียว ถนนน่ากลัวมาก เดี๋ยวเราจะพาไปฝั่งโน้นนะคะ ไปดูจุดพระอาทิตย์ขึ้น แล้วก็พระอาทิตย์ตก เป็นจุดชมวิวทางโน้นนะคะ อ๋อ ข้างบนมีห้องน้ำให้ด้วยค่ะ นี่ มาถึงตรงนี้ ถ้าพระอาทิตย์ตกเราจะไปทางฝั่งโน้นนะคะ ไปชมพระอาทิตย์ตกเราจะไปทางฝั่งโน้น จุดชมพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งทางนี้ แล้วเราจะพาไปดูที่เอ่อ ฝั่งพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แหมธรรมชาติโดยรอบล้อม ธรรมชาติ รอบๆนะคะ เฮ้ย อุ๊ยตรงนี้สวย จุดชมพระอาทิตย์ขึ้น ตรงนี้สวยโขดหินเยอะ ร่มรื่นค่ะ นั่งเป็นไหน คักบ่ โอ้โห โอป้าแรงแรงเซเก้ เร็ว
안 돼, 주제
อ่าเซเก้เออ
어, 좋다.
นะ
어, 좋다. 딴, 딴 오면 얘기해.
ฮะ โอ้โอ้ จุดชมพระอาทิตย์นะคะ เดินไปตรงโน้นนะคะ แล้วก็ลงบันได มาตรงนี้สวย ตรงโน้นน่าจะเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งหรือเปล่า จะพาไปดู ใกล้ๆ สะพานสวยมาก วิวตรงนี้สวยมาก โอ้โห จุดชมวิวตรงนี้สวยที่สุดเลย มีข้อห้ามตรงนี้นะคะ ห้ามตกปลา ห้ามให้อาหารสัตว์สัมผัสเก็บ หานำออก ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติทุกชนิด ตรงนี้น่าจะมีปะการังที่สมบูรณ์นะคะ เส้นทางศึกษา อ่าวปะการัง
三千啊，三三千。
โอ้ย โห น้ำใสมาก ทุกคน น้ำใสมาก สวย ตรงนี้สวยที่สุดเลย อ๋อ ตรงนี้เรียกว่าเกาะจันนะคะ ตรงนี้เรียกว่าเกาะจัน จะมีบันไดไม้นะคะ ยาวลงไปข้างล่างนะคะ เดินลงไปถึงตรงจุดโน้น ไปถ่ายรูปตรงโน้นก็น่าจะสวย นู่น เป็นโขดหิน อยู่ข้างล่าง สวยมาก
容易嘞，我还来
สถานีต่อไป อ่าวหวายนะคะ เห็นบอกว่าเป็นอ่าวที่สวยมากๆเหมือนกันแล้วเราก็จะไปอ่าวหวายกันจ้า ป่า <laughs> ตอนขึ้นนี้ลงตอนขึ้นนี้ไม่เท่าไหร่อะค่ะเราบิดได้แต่ว่าตอนลงนี้มันจะน่ากลัวตอนที่เราแบบ เบรกอย่างเงี้ยค่ะถ้าระบบเบรกไม่ดีนี่ก็อันตรายนะคะ ทางขึ้นชันมาก แล้วก็ทางก็จะแคบด้วยแล้วก็จะมีรถรถสัญจรกันตลอด สองแถวแล้วก็มอเตอร์ไซค์ จะมีแค่สองแถวกับมอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะคะบนเกาะนี้ ไว้ใช้สำหรับสัญจร ให้นักท่องเที่ยวนะคะ เบานะคะนี่ทางนี้เริ่มชันแล้ว เราต้องเบรกเป็นระยะระยะเบรกเบรกเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะคะ ไม่งั้นเหรอ เอ้ยเสียวอ่ะเอ้ย ตอนแรกว่าจะไปอ่าวแหวนนะคะแต่ว่าภารกิจล้มเหลวเนาะอ่าวหวาย <laughs> เราจะไปอ่าวหวายภารกิจล้มเหลว เราหาที่ลงไม่เจอนะคะเราก็เลยได้มาที่จุดชมวิวนะคะตรงนี้เป็นจุดชมวิวของเกาะเสม็ดนะคะ โอ้น้ำใสแต่ว่า มีการลงไปลึกกว่านี้นะคะ ไม่มีอะไรกั้นนะคะไม่มีอะไรมาขวางกั้น อ๋อข้างล่างข้างล่างไม่มีหาดนะคะ ข้างล่างไม่มีหาด เพียงแค่ตรงนี้เป็นที่จุดชมวิวทะเลมุมกว้างเฉยๆนะคะ ดูมุมกว้างของเกาะค่ะ เป็นจุดชมวิวเล็กๆนะคะ จุดหนึ่ง โอ้แดดก็ร้อนมาก วันนี้แดดร้อนจัดเลย
ไปเร็ว
ร้อนมาก แต่งตัวยังกระเต่าเลยวันนี้ กลัวดำค่ะ
มันอยู่ตรง
เสื้อแขนยาว เกงขายาว ดูกระดุม กระดุมกระดุมนะคะเราก็ติดแบบ จนชิดเลยเดี๋ยว ปกคอเสื้อขึ้นก่อน
เวอร์มาก
โอเค
ไม่งั้นเธอไม่ไอ้นี่เลยอะ
โอเค บรรเทาความดำได้นิดนึง มันร้อนจริงทุกคนวันนี้ แดดร้อนมาก อ่าวพร้าวนะ โอเค ผู้หญิงคนนี้น่าจะดำแล้ว
ร้อนมาก
ร้อนมากค่ะ
ถึงไหนแล้วคะ
เดี๋ยวนะคะ
ถึงอ่าวมะพร้าวแล้วค่ะ
บนเกาะเสม็ดมีหลายอ่าวมาก แต่ว่าเรา จะไปแค่ไม่กี่อ่าวนะคะ เพราะว่ามันร้อน อากาศร้อนจัด
ตอนนี้เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกไง
เย็นนี้เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ ถ้าหากว่าไม่ขี้เกียจนะคะ ถ้าไม่ขี้เกียจ
โอ้ยระวังรถค่ะ
โอ้ ต้องเดินลงไปอีกกี่กิโลคะ
ไม่รู้ค่ะ
โอ้ย แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอ่ะ ขี้เกียจแล้ว
สวยดูรถด้วย
อ่าวพร้าวนะคะ มีรีสอร์ทด้วย มีรีสอร์ทโรงแรมให้พักด้วยนะคะ แล้วก็ มีอ่าว มีหาดให้เล่นน้ำด้วยนะคะ โอ้ หลายอ่าวนะคะ หลายอ่าวมาก ฮะ อ๋อ ตรงนี้มีดำน้ำดูปะการังได้ด้วยนะคะ ฝั่งตรงโน้นค่ะ สามารถเล่นน้ำได้นะคะ มีหาดให้เล่นน้ำได้ ส่วนฝั่งตรงนี้นะคะ จะเป็น ที่ดำดูปะการังนะคะ ดำน้ำปะการังดูปะการังนะคะ มีห้องน้ำแทบทุกอ่าวนะคะ แทบจะทุกอ่าวจะมีห้องน้ำบริการนะคะ
หลังจากที่เราไปเที่ยวตามอ่าวต่างๆนะคะ ตอนเย็นกลับมาแล้วก็มีกิจกรรมเล่นนะคะที่สนุกๆกันนะคะ
กิจกรรมตอนเย็นนะคะ ลมเย็นๆนะคะ อยู่หน้าชายหาด เรามาเล่นพูลกันนะคะ มีพูลให้เล่น <laughs> โดยเจนนี่นะคะ ดูโอยงหาโอป้านะคะ จะยิงเข้าไหมคะ สู้เมียได้ไหมคะ เมียลงไปแล้วสามลูกนะคะ
ย่าย่า
เดี๋ยว <laughs> โอ้เกือบนะคะ เกือบไปแล้ว แต่ก็แค่เกือบนะคะ ไม่ลงนะคะ อ่าเจนนี่ของเรานะคะ สู้เขานะคะ โอ้โอ้เฮ้ยถ้าแรงนั่นอีกนิดนึงลงนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกนิดนึงทริปเที่ยวของเรานะคะ ในทริปนี้สามวันสองคืนนะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะเช็คเอาท์กลับบ้านกันแล้วนะคะ ไว้มีโอกาสหน้านะคะ เราก็จะมาเที่ยวที่เสม็ดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ และเราก็จะกลับกันแล้ว
Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinion, safety. It's how I understand what I want in this place. See, 'cause everybody wants to do bad things.
อ่าไอ้รอบสิบโมงนะ
ครับผม
ที่นั่งคอยเดี๋ยวได้เวลาผมเรียกลงเรือ
ไป อ่าค่ะ อะไร ฮะ ตัวปลา โอ้ยตัวปลาเหรอ
Run, run away, I don't have to plan it. I can go change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want Need a change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance.